ที่การไล่ล่าตัวยาเป่านะคะผู้ต้องหาหัวหน้าสายลับชาวเขมรค่ะ พลตำรวจโทเดชาวัฒน์รามสมภพผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามก็เปิดเผยถึงกรณีการจับกุมสายลับกัมพูชาที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษบอกว่าเจ้าหน้าที่จับกุมผู้ต้องหาได้รวมสามคนที่กระทำความผิดในการโจรกรรมข้อมูลทางทหารขณะนี้ทางพนักงานสอบสวนได้ดำเนินคดีแล้วก็ทำการสืบสวนความเชื่อมโยงเพื่อติดตามตัวผู้กระทำผิดอีกกลุ่มหนึ่งที่หลบหนีไปได้สำหรับผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้ทั้งสามคนขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการดำเนินคดีค่ะก็ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้สร้างหลักฐานเพื่อยัดข้อกล่าวหาแต่อย่างใดแต่ว่ามีเอกสารหลักฐานเป็นแผนที่ประเทศไทยระบุพิกัดด้วยเลขสิบหลักซึ่งก็พบว่าเป็นพิกัดที่ตั้งทางทหารของไทยด้วย จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคนให้การรับสารภาพบางส่วนนะคะระบุว่ามีนายวิชัยหรือยาเปาอายุ สี่สิบแปด ปีชาวกัมพูชาเป็นแกนนำคนสำคัญล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ออกหมายจับแล้วแล้วก็จะเร่งประสานกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.เพื่อให้ดำเนินการตามกรรมวิธีทางการทูตกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อย่างไรก็ตามคาดว่ายังมีผู้ร่วมขบวนการที่ยังหลบหนีอยู่อีกไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก คนค่ะ